สวัสดีครับ วันนี้ จะมาแต่งกิ่งน้อยหน่าเนเวอร์นอกฤดูครับ ส่วนนี้อายุแค่1 ปี 5 เดือน กิ่งขนาดนี้ ผลติดเองครับผม จะตัดทิ้งครับ ไม่ต้องการ อันนี้ไม่ต้องการ นี่จะตัดทิ้งเลย นี่ครับ อันนี้เอาออกมันติดกัน เพราะว่าอีก 4-5 ปีข้างหน้ากิ่งมันจะชิดกันแบบนี้มันจะขยายมันจะเบียดกัน อันนี้ก็เอาออกครับตรงกลาง นี่มันชิด อยู่ระหว่างกึ่งกลางนี้กิ่งนี้อยู่กลางอีกหน่อยมัน กิ่งใหญ่ขึ้นมา มันจะเอาออกยากครับ ต้องตัดตั้งแต่เล็กๆ ไม่ ออกไปเลย แล้วคืบหนึ่ง วัดคืบหนึ่งตัด แต่อันนี้ผมต้องการตาข้างบนเนี่ย กิ่งที่จะแตกออกมาชี้ออกมาข้างนอก เพราะฉะนั้น เกินคืบได้ครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าอยากให้ มันเป็นทรงพุ่มใหญ่ๆตาข้างบนนี่ต้องชี้ออกมาข้างนอกเพราะกิ่งมันจะได้ขยายออกข้างนอกครับ นี่เหมือนกัน นี่ก็ยาวไป นี่ผมตัดนี่ดีกว่านี่ อันนี้ไม่ต้องการ ตัดออก นี่ตัดออกครับ นี่ อันนี้ก็ชี้ออกไปข้างนอกอันนี้มาทางนี้ อันนี้ ตานี่ให้ชี้ไปทางนั้นครับ ก็ประมาณคืบหนึ่งพอดีตรงนี้ คืบหน่อยๆไม่เป็นไรครับ นี่ประมาณนี้ นี่รีดให้แตกกิ่งใหม่ อันนี้ตามันอยู่ข้างล่าง ตัดนี้นะครับ มันมีตาอยู่ข้างล่างเนี่ย ตรงนี้ก่อน อันนี้คืบหนึ่ง คืบนี้ ตานี้พอดีเลย ตัดแบบนี้ครับ นี่ เป็นอันเสร็จ มีอีกแบบหนึ่งครับ ลำต้นขึ้นมากิ่งมันจะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยฝั่งนี้จะไม่มี เวลาผมตัด ผมจะเลือก ตานี้ให้มันชี้ออกมาครั้งนี้เพราะว่ากิ่งมันจะได้ออกมาฝั่งนี้ให้มากถ้ากิ่งอยู่ฝั่งนี้หมด ต้นมันจะเอียงครับผมหรืออาจมีโอกาสที่จะล้มได้ ก็เลยให้ตานี่ชี้ออกมาฝั่งนี้อันนี้ก็ชี้มาฝั่งนี้ให้กิ่งมันมาฝั่งนี้ให้เยอะๆประมาณเนี้ยครับผม อันนี้ เก็บไว้ <laughs> จะไม่เอาออกปล่อยทิ้งไว้ครับ ผมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม